เรื่องความหวังครั้งสุดท้าย ร้านอาหารตามสั่งเล็กๆ ที่ชื่อครัวอิ่มใจ เคยเป็นความฝันของเอกและปิ่น สองสามีภรรยาที่ทุ่มเททั้งเงินเก็บและแรงกายเพื่อสร้างมันขึ้นมา แต่บัดนี้ ความฝันนั้นกำลังจะกลายเป็นเพียงอดีต ร้านที่เคยคึกคักกลับเงียบเหงา วัตถุดิบที่ซื้อมาเน่าเสียไปวันๆ และหนี้สินก็พอกพูนขึ้นทุกขณะ จนทั้งสองแทบจะหมดหนทาง เราคงต้องยอมแพ้แล้วละปิ่น เอกพูดด้วยน้ำเสียงที่สิ้นหวังในคืนหนึ่ง ขณะมองดูเก้าอี้ที่ว่างเปล่าในร้าน เราสู้ไม่ไหวแล้วจริงๆ ปิ่นกอดสามีของเธอไว้ น้ำตาคลอเบ้า แล้วเราจะทำยังไงกันดีพี่เอก เราไม่เหลืออะไรแล้วนะ ท่ามกลางความมืดมิดนั้นเอง แสงสว่างวาบหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในรูปแบบของคำแนะนำจากลูกค้าประจำคนหนึ่ง ถ้าอยากให้ร้านขายดี ทำไมไม่ลองหากุมารทองมาเลี้ยงดูล่ะ ตอนแรกทั้งสองก็ไม่เชื่อ แต่เมื่อความสิ้นหวังบีบครั้นจนถึงที่สุด ความงมงายก็เริ่มเข้ามาแทนที่เหตุผล เอกตัดสินใจว่านี่คือ ความหวังครั้งสุดท้ายของพวกเขา เขาได้ข้อมูลมาจากชายคนนั้นว่ามีอาจารย์เดชผู้สร้างกุมารทองสายพรายที่เข้มขลัง และให้ผลทันตาเห็น อยู่ที่กระท่อมท้ายสวนลึกในจังหวัดสุพรรณบุรี ปิ่นพยายามทัดทาน พี่เอก มันจะดีเหรอคะ ของแบบนี้มันเป็นมนต์ดำนะ พลอยกลัว เราไม่มีอะไรจะเสียแล้วปิ่น เอกจับมือภรรยาแน่น ขอลองดูสักตั้ง ถ้ามันช่วยให้เรารอดไปได้ พี่ก็ยอม การตัดสินใจในวันนั้น คือการเปิดประตูต้อนรับสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้าน สมาชิกที่ไม่ได้นำมาเพียงแค่โชคลาภแต่ยังนำพาความวิบัติที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมเลือนมาด้วย เอกและปิ่นเดินทางไปหากระท่อมของอาจารย์เดชตามลายแทง มันเป็นกระท่อมไม้เก่าๆที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว บรรยากาศรอบตัวดูน่าขนลุก และเต็มไปด้วยพลังงานที่มองไม่เห็น อาจารย์เดชเป็นชายชราที่ดูน่ากลัวมากกว่าน่าเลื่อมใส ดวงตาของเขาจ้องมองทั้งสองราวกับจะอ่านความคิดได้ทะลุปรุโปร่ง พวกเจ้ามาที่นี่ แสดงว่าสิ้นหนทางแล้วจริงๆสินะ อาจารย์เดชนำรูปปั้นดินเผาขนาดเล็กรูปเด็กชายไว้จุกออกมาให้ดู มันคือน้องจุก กุมารทองที่เขาเพิ่งทำพิธีปลุกเสกเสร็จสิ้น เขากล่าวว่ากุมารตนนี้สร้างมาจากมวลสารอาถรรพ์และวิญญาณของเด็กที่ตายก่อนวัยอันควร จึงมีฤทธิ์เดชมากเป็นพิเศษ จำไว้ เลี้ยงเขาให้เหมือนลูกแท้ๆของพวกเจ้า อย่าให้ขาดของเล่น น้ำแดงและอาหาร เรียกเขากินข้าวด้วยทุกมื้อ พูดคุยกับเขา แล้วเขาจะช่วยให้พวกเจ้าร่ำรวยสมใจ แต่จงจำไว้ให้ขึ้นใจ ห้ามผิดสัญญา และห้ามทอดทิ้งเขาเป็นอันขาด มิฉะนั้น หายนะจะมาเยือน ทั้งสองรับน้องจุกกลับมาที่ร้านด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย เอกเต็มไปด้วยความหวัง ในขณะที่ปิ่นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว พวกเขาจัดหาหิ้งเล็กๆที่มุมหนึ่งของร้าน วางของเล่นและขนมไว้ตามที่อาจารย์เดชสั่ง คืนแรกที่น้องจุกมาอยู่ ปิ่นก็ฝัน เธอฝันเห็นเด็กชายตัวเล็กๆไว้ผมจุกมายืนยิ้มให้เธอที่ปลายเตียง รอยยิ้มนั้นดูไร้เดียงสา แต่แววตากลับว่างเปล่าจนน่าใจหาย ราวกับปาฏิหาริย์หลังจากที่นำน้องจุกมาเลี้ยงได้เพียงแค่สามวัน ร้านครัวอิ่มใจก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ลูกค้าที่ไม่เคยเห็นหน้าก็แวะเวียนเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อาหารร้านนี้อร่อยอย่างน่าประหลาด อร่อยจนต้องกลับมากินซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยอดขายพุ่งสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เอกและปิ่นทำงานกันจนไม่มีเวลาได้พักผ่อน เอกยังถูกลอตเตอรี่เลขท้ายอยู่บ่อยๆ ทำให้พวกเขามีเงินมาปลดหนี้และปรับปรุงร้านใหม่จนสวยงาม ความสำเร็จที่ได้มาอย่างรวดเร็วทำให้เอกลุ่มหลง และเชื่อมั่นในฤทธิเดชของน้องจุกอย่างหมดหัวใจ เขามักจะไปนั่งคุยกับรูปปั้นกุมารทุกคืน เล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง และขอบคุณที่ช่วยให้ครอบครัวของเขามีวันนี้ แต่ปิ่นกลับรู้สึกตรงกันข้าม เธอยอมรับว่าชีวิตของพวกเขาดีขึ้น แต่เธอก็สัมผัสได้ถึงเงาของความผิดปกติที่เคลือบคลานเข้ามา ในตอนกลางคืน หลังจากปิดร้านแล้ว เธอมักจะได้ยินเสียงเด็กหัวเราะคิกคักดังมาจากมุมที่ตั้งหิ้งของน้องจุก ของเล่นที่วางอยู่เฉยๆ มักจะขยับที่ได้เอง และหลายครั้งที่เธอรู้สึกเหมือนมีเด็กตัวเล็กๆ วิ่งผ่านขาของเธอไป เธอยิ่งหวาดกลัวมากขึ้นเมื่อสังเกตเห็นว่า ลูกค้าหลายคนมีพฤติกรรมแปลกๆ พวกเขากินอาหารด้วยท่าทางที่เหม่อลอย ราวกับกำลังต้องมนต์สะกด และมักจะสั่งอาหารมากกว่าที่ตัวเองจะกินได้ เหมือนกับกำลังสั่งเผื่อใครอีกคนที่มองไม่เห็น ความน่ากลัวเริ่มปรากฏเป็นรูปเป็นร่างที่ชัดเจนขึ้น เมื่อร้านเจ๊ติ๋ม ร้านอาหารตามสั่งเจ้าเก่าที่อยู่ฝั่งตรงข้าม เริ่มพูดจาถากถางว่าร้านของเอกทำคุณไสยใส่เพื่อเรียกลูกค้า ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ต่อมา เจ๊ติ๋มก็ประสบอุบัติเหตุตกบันไดจนขาหัก ร้านต้องปิดไปโดยปริยาย จากนั้นลูกค้าคนหนึ่งที่เคยโวยวายว่าอาหารของร้านมีเส้นผมตกลงไป ก็ถูกรถเฉี่ยวชนจนบาดเจ็บสาหัสในวันรุ่งขึ้น ปิ่นมั่นใจว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือฝีมือของกุมารทอง น้องจุกไม่ใช่แค่วิญญาณเด็กที่ให้โชคลาภแต่เป็นวิญญาณร้ายที่พร้อมจะทำร้ายทุกคนที่ขวางทางพ่อแม่ของเขา พี่เอก พลอยว่ามันไม่ดีแล้วนะ น้องจุกเขากำลังทำร้ายคนอื่น เรากำลังสร้างบุญบนบาปของคนอื่นนะพี่ เธอจะคิดมากทำไม เอกตวาดกลับด้วยความหงุดหงิด ก็คนพวกนั้นมันมาหาเรื่องเราก่อนนี่ น้องจุกเขาก็แค่ปกป้องเรา ปกป้องครอบครัวของเรา ความลุ่มหลงในเงินทองและชื่อเสียงได้บดบังตาของเอกจนมืดบอด เขาไม่เห็นความน่ากลัวที่อยู่ตรงหน้า เขาเห็นเพียงความสำเร็จที่กุมารทองประทานมาให้ แต่น้องจุกก็เริ่มเรียกร้องมากขึ้น ของเล่นและน้ำแดงดูเหมือนจะไม่เพียงพอสำหรับเขาอีกต่อไป คืนหนึ่ง ปิ่นตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วพบว่าเอกกำลังยืนละเมอ เขาหยิบมีดทำครัวขึ้นมาแล้วกรีดเลือดของตัวเองหยดลงในถ้วยเล็กๆ เพื่อนำไปเซ่นไหว้กุมารทอง เขา เขาบอกว่าเขาอยากกินของสด เอกพึมพำอย่างไม่มีสติ ภาพนั้นทำให้ปิ่นหวาดกลัวจนแทบสิ้นสติ นี่ไม่ใช่การเลี้ยงดูอีกต่อไป แต่มันคือการถูกครอบงำ ปิ่นทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอตัดสินใจที่จะกำจัดกุมารทองตนนี้ เธอแอบนำรูปปั้นน้องจุกไปทิ้งที่วัดในตอนที่เอกไม่อยู่ เธอภาวนาให้พระสงฆ์ช่วยปลดปล่อยวิญญาณดวงนี้ให้ไปสุคติ แต่เมื่อเธอกลับมาถึงร้าน เธอก็แทบช็อก รูปปั้นน้องจุกกลับมาตั้งอยู่ที่หิ้งตามเดิม สภาพของมันเปรอะเปื้อนไปด้วยดินโคลน และที่ดวงตาของรูปปั้นนั้น มีรอยสีแดงคล้ายคราบเลือดไหลออกมาเป็นทาง คืนนั้น นรกได้มาเยือนบ้านของพวกเขาอย่างแท้จริง ข้าวของในร้านถูกขว้างปาอย่างรุนแรงราวกับมีพายุพัดเข้ามา ประตูหน้าต่างเปิดปิดเองเสียงดังลั่น และมีเสียงเด็กร้องไห้กรีดร้องด้วยความโกรธแค้นดังก้องไปทั่ว แม่ทิ้งหนู แม่ไม่รักหนู แม่ใจร้าย เอกและปิ่นกอดกันตัวสั่นด้วยความกลัว พวกเขารู้แล้วว่าได้ผิดสัญญาที่ให้ไว้กับอาจารย์เดช และบัดนี้พวกเขาไม่มีทางหนีจากกุมารทองตนนี้ไปได้อีกแล้ว พวกเขาพยายามกลับไปหาอาจารย์เดช แต่กระท่อมหลังนั้นก็ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง พวกเขาติดอยู่ในกับดักที่ตัวเองสร้างขึ้น กับดักที่ไม่มีทางออก ความอาฆาตของกุมารทองรุนแรงขึ้นทุกวัน ร้านอาหารที่เคยเป็นสวรรค์บัดนี้กลายเป็นขุมนรก พวกเขานอนไม่หลับ กินไม่ได้ และมีสภาพเหมือนคนใกล้ตาย ในคืนสุดท้าย ขณะที่พวกเขากำลังจะปิดร้าน เตาแก๊สในครัวก็เกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง เปลวไฟลุกลามอย่างรวดเร็วราวกับถูกจงใจให้เผาผลาญทุกอย่างจนหมดสิ้น ปิ่นหนีรอดออกมาได้อย่างหวุดหวิด แต่เอกด้วยความเสียดายเงินทองที่เก็บไว้ในลิ้นชัก ได้วิ่งฝ่ากองไฟกลับเข้าไป และไม่ได้กลับออกมาอีกเลย พลอยยืนมองภาพร้านอาหารที่กำลังถูกเพลิงเผาผลาญด้วยน้ำตานองหน้า เปลวไฟที่ลุกโชนสะท้อนอยู่ในแววตาที่ว่างเปล่าของเธอ และในท่ามกลางเสียงไม้ที่ประทุและเสียงไซเรนของรถดับเพลิงที่ดังมาแต่ไกลนั้น เธอเห็น เธอเห็นร่างเงาของเด็กชายผมจุก ยืนยิ้มอย่างพึงพอใจอยู่ท่ามกลางกองเพลิง ก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆเลือนหายไป